สวัสดีครับทุกท่านนะพวกผม Crazy Korn นะครับอยู่กับเกม Octopath Traveler นะครับผม เกมแนว เนื้อเรื่องนะครับผมเกมแนวเนื้อเรื่องจ๋าๆเลยนะถ้าใครชอบแนวนี้ก็ จัดไปได้เลยนะครับผมนะแล้วก็เป็นแนวแบบจัดทีม นู่นนั่นนี่ อืมนะครับก็ เป็น Turn-based นะฮะ ประมาณนั้นอ่ะ ก็ไปดูกันว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับผม นะครับ ภายในเกมนะ โอเคครับผมตัวเกมฮะก็จะเป็นแบบแนวนี้เลยก็คือแบบ เดินตามแบบ เนื้อเรื่องนะครับผมแล้วก็อาจจะมี quest นิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็แบบเนี้ยเดินตามแบบ map เลยนะครับผมก็คือแบบว่า ศัตรูก็จะเจอตาม map แบบนี้เนี่ยแล้วก็ตัดฉากเข้าต่อสู้เป็น turn-based นะครับผมซึ่งก็จะเป็นแนว JRPG เนาะ อ่าเขาว่าเป็นระดับ MasterPiece กันเลยทีเดียวนี่เป็นภาพแบบนี้น่ารักน่ารักดี การโจมตีการเล่นก็คือเราต้องต้องทำการอ่า เลือก action ของตัวละครนั้นๆก่อนนะครับผมแล้วก็เลือกโจมตีศัตรูนะ นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรแบบนี้ อ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กด Attack ทีเดียวนะครับผมแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจริงๆจะมี ให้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 แปดตัวละครนะแต่ว่าผมยังเล่นไม่ถึงนะก็ก็ตามนั้นไปก่อนนะครับดูไปดูมา
大切断太陽あり。
นี่เรา เป็นไง
僕の薬いるかい？
ทีเดียวจบ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นมอนกีกีนะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวเกมเนี่ยก็คือจะเด่นในเรื่องของเนื้อเรื่องถ้าใครชอบแบบแนวเนื้อเรื่องนะอ่านเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือแนะนำว่าไม่ควรพลาดนะครับ เนี่ยเราก็เดินตาม แบบไปแล้วมีของมีของก็ตามนั้น นะฮะ ชึบ นะครับผมเราก็อาจจะดื่มด่ำไปกับเนื้อเรื่องของ แต่ละตัวละครนั้นด้วยนะครับผมวันนี้ก็ แล้วแต่ชอบนะนี่ นะครับระหว่างทางก็อาจจะมีพวกหีบสมบงสมบัตินะครับเพื่อที่เราจะได้ไอทงไอเทมไปนะผมก็พยายามเดินสำรวจ กันได้เยอะนะฮะ ระหว่างทางที่เล่นก็จะมีพวกเนี่ยฮะ Healing Flame นะครับก็เหมือนคล้ายๆแบบ จุดพักผ่อนเอาไว้เพิ่ม H พง เอช พี อะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็ ประมาณนั้นไปต่อเนื่องเลย นะครับตัวเกมก็จะแทรก เขาเรียกว่าอะไรนะมันก็จะมาพร้อมกับเนื้อเรื่องนั่นแหละ นะครับผมซึ่งถ้าอย่างที่บอกนะครับเราก็จะดื่มด่ำไปกับเนื้อเรื่องนะถ้าใครแบบสายนี้เลย นะฮะ ก็จะตัดเป็น cutscene cutscene ไม่ใช่ cutscene เนี่ยมันก็จะตัดเนี่ยเข้าแบบ
なんだと。
หมดเนื้อเรื่องนะมี
あれを使ったのか。
มีภาษาญี่ปุ่นให้ด้วยนะเออ นะครับแล้วเราก็คลิกอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
タイタス様を陰でさ、天罰だ。
ก็อาจจะไม่มีสคริปต์นะครับก็ต้องเพราะมันเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องนะก็ต้องตามนั้น
魔物に取りつか完成。
อืมนะครับผม
やはり林友を襲ったのはこの研究。我々肥沃に
เราก็จะได้ทำความรู้จักกับตัวละคร
生薬だ。俺は一生。
นั้นๆที่เราไปทำภารกิจด้วยนะผมส่วนใหญ่จะเป็นแบบ ตัวละครที่เราแบบไปคุยตามภารกิจแล้วมันก็จะเป็น เนื้อเรื่องขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่ เดี๋ยวแอคหน่อย
研究はどうだ？
効果は十分に現れています。完成は間もなくです。
ほう。
タイタス様。し、失礼しました。
あるよ。私のもとで何年になる？
は、はい、じゅうねんになります。
じゅうねんか。長い。これはな。いかなる役立たずにも、鋼のに。どうだ、試してみたくはないか。
いえ、私は。
<laughs> 冗談だよ。この薬、いかんせん。
あ、あ。
โอเคครับบางทีก็อาจจะเจอนี่ monster น่าจะเป็น ระดับบอสนิดนึงใช่ไหม นะครับตัวมันใหญ่ๆน่าจะใช่นะครับผมแล้วก็ตรงเนี้ย มันจะมีการทำให้เบรกด้วยนะครับผมก็นะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการ boost นะครับผมเนี่ย คือมันจะมี boost ถึงสี่นะที่ผม เห็นนะครับผมก็ ประมาณนั้น นี่คืออะไรเอ่ย use อ่ ผู้ช่วยหรือเปล่า ผมลองกดดูนิดหนึ่ง นะเอา summoner เดี๋ยวผมลองดูแล้วกันนะครับผมไปนะครับเราก็ ให้เป็นการ heal นะครับแล้วก็โจมตี ป๊อกป๊อกป๊อกแป๊กไปก่อนแล้วกัน ไปฮะ นี่เรา นี่น่าจะเป็นบอสนะพลัง
弱き心よ、
โหดมาก
崩れよ。
อืม นำโจมตีเราหนึ่ง
祈りましょう。
โอเคครับผมต่อมา แท็กรัวๆเลย นี่เรา มีแพ้ทางนะครับเมื่อกี้นะ
聞いてますね。
โอ้แปดสิบแปดนะ ทีมก็ให้
どうしようか。
โอเคมาถึงบูธครับผมนี่เราจะมาให้ดูบูธนิดนึง นะครับก็คือ เขาจะใช้แบบ โจมตีแบบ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 โหดเหี้ยมอ่ะเออนะครับ นี่นะแม็กซ์เลยนะ นี่เราผมจะลองใช้แบบ แม็กจัดจัด ดูซิมาเป็นยังไง ปึ๊บ อืม
弱き心よ、
นี่
崩れよ。
อันนี้เป็นแบบใช้ skill นะครับแล้วก็ติด boost นิดนึง นะโอเคมาเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น ทำให้ดูว่าแบบว่าเวลามันโจมตีแบบ boost คูณสี่มันจะตีสี่ทีเลยนะครับผม เดี๋ยวเราลองดู อืม อันนี้น่าจะติดอะไรสักอย่างหนึ่งนะปั๊บใช่ไหม
祈りましょう。
เดี๋ยวก่อน ตัวนี้ อืม ยังยังไม่ต้องบูท
焦らず直していこう。
ありがとうございます。
นี่ ติมก็ให้
他の者の傷を癒したまえ。
อือหือ โอเค
お守りいたします。
มาครับผมโจมตีต่อเนื่อง
まだ油断できません。
เบรกแล้วครับผมมาทีนี้ติดเบรกแล้วก็จบแล้วนะผมเราก็จัดเลยยาวๆ ใช้สกง skill อะไรให้เต็มที่นะครับ
相手弱ってる？
boost on เลยดีกว่าไป นี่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 เป็นไง boost on อือหืออือหือนะฮะ อือหือฟาดยับยับ โอเคครับผมติดเบรกหนึ่ง turn อืม ใช้ skill กันหน่อย ไป
大切断。
นี่โอ้โหไม่เข้าเลย
弱き心よ、崩れよ。
これくらい簡単よね。
น่าจะมีสุดถึงห้าทีไหมเดี๋ยวผมจะลองให้มันแบบเต็มเต็มสูตรดูนะ อืม นี่ไงวะ
どうしようか。
ทีไปเรื่อยๆ อืมเบาหวิว
お守りいたします。
หิวสักนิดนะครับผมจิตแจ่มใสไปเลยต่อเนื่อง ไม่ใช้ skill อะไรแล้ว
かの者の傷を癒したまえ。行きましょう。
ยังครับยังมา ไม่ติดเบรกให้สิวะ ติดเลือดออกซะอย่างนั้น
お守りいたします。
โอเคครับผม boost on นะ เดี๋ยวผมจะใช้แบบ skill นี้เป็น heal แบบ heal แบบ max เลยนะครับผมนี่
ご覧あれ。
มันจะ heal ให้คนนี้แล้วกันนะครับนอกนั้นก็ boost on นะผม เฉพาะคนนี้เราใช้ heal ดีกว่า ปุ๊บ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  ไป นี่เบรกแล้วติดเบรกครับ
お役に立てましたか？
かの者の傷を癒したまえ。
頼んでないわ。
นี่เล่านี่เล่าไป
わかってるでしょうね。今よ。
ไม่มี เอส พี แล้วพี่น้อง ทิมมัน ไปก่อน ทิมมัน อืม นี่เรา
ふーん、やるじゃない。
พอโปรโวให้มันตีตัวนี้
お守りいたします。
ต่อเนื่อง นี่ ใกล้แล้วฮะใกล้แล้วฮะใกล้ตายแล้วเราเนี่ย <laughs> นะครับผมก็ประมาณนี้ นะครับจัดบูธอยู่ที่หนึ่งที ถ้าไม่ติดเบรกนี่คือจะแบบโจมตีเบานะ เออนะโจมตีค่อนข้างเบา จริงๆคือต้องจะให้ติดเบรกก่อนแล้วก็ใช้บูทเนี่ยมันจะคุ้มที่สุดนะถ้าเท่าที่ผมดูนะ เออ ไป นี่เรา โอเคไหมโอเคไหมนะฮะ
これくらい簡単よね。
เฮ้ยเมื่อกี้มี setting อะไรไม่รู้เดี๋ยวผมขอดูก่อนสักครู่นะ
では
อ่ะ setting ตรงนี้คืออะไรครับผม
参りましょう。
เดี๋ยวมาดูกัน Command Memory อ๋อ Format Memory โอเค ก็ Command จำ Command อันเก่า เอ้ย อันก่อนหน้านี้แหละนะครับผมก็ไม่ต้อง ถ้าแบบจะให้ง่ายๆก็คือกด on ไปเลยก็ได้นะครับ Target Mode Auto Swap อืม ก็อาจจะ swap swap กันหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันอันนี้คืออะไรช่างมัน ไป โอเคครับ ใกล้จะจบละ อืม
て
อืม
さあ、見極めなさい。
บูทออนดิมา บูทเหรอครับ ศัตรูบูทเราก็ต้องบูทก่อน
お役に立てましたか？
ติด เบรกนะครับ มองเท่งแล้วมึง นะครับผม โอเค ประมาณนี้
ご無事ですか？
นะครับผม ก็พวกบงพวกบอสก็จะประมาณนี้แหละนะ มันก็จะยากๆหน่อย มันก็จะนานหน่อยแล้วกัน ถ้าพวกกีกีก็ฟันสองสามทีก็จบละนะฮะโอเคครับผม ก็อ่ะหลักๆก็ประมาณนี้นะครับผม มาดูระบบอื่นๆกันบ้างก็มีเนี่ยครับ
そうだ。
มีในเรื่องของการที่จะเข้าไปคุยกับ เอ็น พี ซี ก็คือเข้าไปรับ quest นะครับผม แต่ว่า rank เนี่ยตรงเนี้ยก็คือต้องต้องให้ถึงก่อนนะครับผม มันจะมี rank ของของมันนะครับผมก็ต้องอัพไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจว่ามันยังไงนะ อ่ะไปดูที่เมนูกันนะครับ ตรงนี้เลยก็คือเป็นไกด์อ่านะครับผมไกด์หรือกาชาปองวะเนี่ยนะครับผม อ่ะไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวจะลองเปิดดูขำๆได้ไหม ถ้าถ้า ถ้าเปิดได้ มีร้อยห้าสิบเนาะย้ำตัวละครต่างๆนะครับ ก็ลองเปิดได้เลย นี่เป็นแบบ step up นะเขาว่ามางั้นไป เปิดกระชับปองกันนะครับ มาครับผม อืม
素敵な旦那様。
ยังไง สี่ดาวฮะ
金が必要だな。
อืม มา
ノリよく行こうぜ。
โอเค อันนี้คืออะไรวะ
共に助け合いましょう。
มาฮะ ไม่รู้ว่ามันเลือกมา เฮ้ย ห้าดาวว่ะเป็น
どうかご一緒させてください。
อ๋อเคลิก เป็นนัก เป็นนี่นะ
より美しく、や弱き者を助ける。
อ๋อมีแดนเซอร์ด้วย มา
立派な学者になる。
อืม
より美しく、より情熱的に。
แวดูเกลือๆยังไงก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> ก็มันจะมีบอกว่านี่คือเป็น limit breaking นะผม ก็น่าจะเวลาได้ตัวซ้ำก็น่าจะเอามา อ่า อันนี้ได้ โอเค มีสี่ดาว ห้าดาว อ่า โอเคครับ ประมาณนั้น ดีไหมไม่รู้ เกลือไหมไม่รู้ก็น่าจะ นิดๆ <laughs> นะครับ สี่ดาวน่าจะออกจะออกมาเยอะกว่านี้นะ อ่ะ
ねえねえ、そ、あ。
เหมือนเปิดเสร็จปุ๊บก็จะมีอย่างนี้มาเลยนะ ตลอดเลย อ่า โอเคครับผมเนี่ยฮะ แรงที่ผมบอกก็คือเหมือนเปิดกาชา แล้วมันก็อัพเฉยเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันนะ ก็เนี่ยครับมันจะมีสามอันนะผมแรงที่บอกก็คือเอาไว้ อ่า ไปนี่ด้วย เขาเรียกว่า อ่า เอาไปอะไรวะเนี่ย Join the Party อ่ะ โอเค ก็คือเหมือนเอาไว้นี่แหละ เอาไว้ เอ่อ อะไรนะ เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้ลุยด่านเออนั่นแหละ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ปึ๊บปึ๊บ ตัวละครนะครับผม นี่ เราก็เอา อ่า ผมเอาเคลิกลงเลย เปลี่ยนเลย นะครับ แล้วก็สี่ดาวนะ เป็น เอาตัวเดิมดีกว่า สี่ดาวที่ได้มาเมื่อกี้อยู่ไหนวะ นี่ Merchant นะ Cleric Warrior นะ นี่เลยแล้วกันนะครับผม โอเค แล้วก็เดี๋ยวเมื่อกี้เราก็เอาตัวนี้ ปึ๊บ นะครับ ตามด้วย น้องคนนี้ แล้วก็ น้องคนนี้ นะครับ แล้วก็นักเวทไหม นักเวทสักตัวหนึ่งพลังสองร้อยอืม มิชชั่นคลิก สคอลเลอร์ แดนเซอร์ใส่ไปแล้วกันครับผมไปจบๆครับผมนี่จัดทีมนะครับแปดตัวละคร เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้สำหรับกาชาปองนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นอะไรเอ่ย กดเข้าไปดูนะครับเนี่ยเป็น rank บอกครับผมก็คือ ก็ไม่มั่นใจว่ายังไงนะวิธีย่องยับอ่านเนี่ยเนี่ย อ๋อมันจะมี skill เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับผมก็ ก็ต้องแหละนะครับก็พยายาม up เอาไว้ นะครับผมเปิดกาชาปองมัน up ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง ครับอันนี้เป็น ภารกิจ รายวันรายสัปดาห์นะ ก็เข้ามารับได้ นะครับแบบนี้เลย อ๋อนี่วิธีเพิ่มก็ทำ quest ทำอะไรไปเรื่อยๆนั่นแหละ อ่านี่นี่มันจะเพิ่มแล้วนี่เรา rank สองแล้วเออนะครับ ก็ตามนั้นแล้วกัน นะแล้วก็เป็น item ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายเนาะ เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีอะไรมากมายจริงๆนะฮะ โอเคเป็นอันนี้เป็นอะไรเอ่ย shop นะครับ Special Shop ก็น่าจะเป็นพวกเติมตรงเติมตังค์ก็แหละนี่เป็นไง นะครับตามนั้น นะครับไม่ต้องมีอะไรมาก นะครับส่วนอันนี้ก็ เข้ามาดูเองแล้วกันนะ shop แล้วก็ Exchange นะครับผมมีในเรื่องของการระบบซื้อขายด้วยเหรอเนี่ย โอเคครับก็จะมีพวก Exchange Exchange ตรงนี้ด้วยนะครับผมเนี่ย มีของมาขายเนี่ยนะ เออนะครับก็ตามนั้นนะไปลองศึกษากันดูนะครับผมก็ ไม่รู้เหมือนกัน นะครับแล้วก็ new นะครับ mail นะครับผม มีของรางวัลของรางวัลนะฮะ ประมาณนี้ ปุ๊บ เอ๊ะมันน่าจะต้องไปลุ้น กาชาปองกันอีกแล้วมั้งนะฮะอ่ะ other นี่คืออะไรเอ่ยก็น่าเป็นพวก เซตตรง setting นะครับผมนะ เออนะครับไปก็ประมาณนั้นเอาไปดูเลยแล้วกันนะผมก็มีนี่ ส่งเสียงนะครับแล้วก็แบบกราฟิกก็ high ไปเลยนะ Play Voice ก็ Voice on Voice off อันนี้ปิดได้เลยแล้วแต่ชอบ นะครับนอกนั้นก็จะไม่มีอะไรนะครับผม Language มีแค่ภาษาอังกฤษกับจีน นะฮะ Game Setting ก็ปรับ movement กันดงกันเดินอะไรเงี้ยก็อันนี้แล้วแต่เลย นะครับ อ่าฮะอ่าฮะเอ๊ะมันมีมาละอันนี้คืออะไรวะ อ๋อกดนิดนึงปุ๊บรับของรางวัลก่อนนะ นะครับอ่ะไป มีสองร้อยสี่สิบว่ะ ขอสักหนึ่งทีไปทั้งนั้นกาชาปองเรา อันนี้ผมมีอันหนึ่งนะครับผม กดสิบึบ จัดไปครับผมอีกหนึ่งที อื้อหือสี่ดาวกันเลย
救える命をすべて。
นี่ฮะได้ตัวละครแรงก็อัพอีกแล้ว นะครับ หมดแล้วนะครับอ่ะอีกสอง day นะสองร้อยสี่สิบ มาตัวนี้ดีกว่าครับอีกสองร้อยไปเปิดกันให้หมดจบๆไปนะครับผม นี่นะครับสี่ดาวสี่ดาวตัวเดียวแล้วเกลือซะด้วย แหม โอเคครับผมต่อมาก็คือเป็นปาร์ตี้นะก็จัดปาร์ตี้นั่นแหละนะครับไม่น่าจะมีอะไร นะครับผมแต่ว่ามันจะมีในเรื่องของ เชงอาวุธด้วยใช่ไหมเออนะครับเนี่ย แต่ว่าเราไม่มีอ่ะเราก็ไม่ได้มีอะไรให้เปลี่ยนเยอะแยะ นะครับ ของก็ยังไม่ได้มีให้ใส่อะไรเยอะแยะ เออนะครับผม อันนี้เลเวลเก้าใช่ไหมอ่าเนี่ยต้องมีเลเวลเก้าด้วยนะมันถึงจะใส่ได้ นะครับเราก็ใส่ไป ปึ๊บอะไรอย่างนี้ อะไรประมาณนี้นะครับเป็นการใส่ item นะแล้วก็ change skill ด้วยอ๋อ นะครับจริงๆมันจะมี skill ให้เปลี่ยนเนาะแต่มันมัน มันดูใสๆจัง นะครับก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยมีสกง skill ให้เปลี่ยน นะครับอันนี้ยังไม่ได้เรียนนะยังไม่ได้เรียนก็ ก็ต้องไปเรียนมาก่อนนะครับประมาณนั้น skill จะมีเยอะเลย นะครับแต่ว่าสามารถตัวหนึ่งเนี่ยใส่ได้สี่ skill นะแล้วก็มี support skill สอง นะครับประมาณนั้นเนี่ย learn skill ก็ประมาณนี้ อ่าก็ต้องมีค่าอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับในการเรียนเนี่ยมีละหนึ่ง ปึ๊บอันนี้เป็น skill แบบนี้ป่าวะ เป็น นี่เอาเข้าไปก่อนปุ๊บแล้วก็มาที่ Battle Skill ปุ๊บ น่า ใช่ไหม มาแล้วเห็นไหมอ่านะครับผมก็ skill ก็จะเพิ่มขึ้น นะครับอ่าทำนองนี้แล้วกันนะครับผมอ่าเรียน skill ก็เมื่อกี้นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น status ชั่วคราวนะครับแล้วก็อันนี้เป็น Traveler คืออะไรวะ ตัวละครทั้งหมดที่เรามีใช่ไหม ปึ๊บเข้าไปดูอ๋อนี่ฮะเข้าไปดูก็จะมี Limit Break นะครับใช้ของพวกนี้ Awakening นะครับผม Change Skill Learn Skill ก็มีมาดูในนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีพวก art ด้วยนะภาพภาพสวยเลย อ่าฮะ ประมาณนี้ละกัน นะครับผม อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับแต่ว่า กดเข้าไปก่อน <laughs> จับมือหรืออะไรสักอย่างอ้าวปล่อยเหรอ จบเลยอ่ะช่างมันแล้วกันนะครับ โอเคแล้วก็ quest นะครับผมก็เป็น quest อ่าเนี่ยตาม quest นะครับมีเนื้อเรื่องมี side story นะครับก็ ก็ก็ก็ค่อยๆรับไปนะครับผม นะแล้วก็อันนี้ฟินคืออะไรเนี่ย ค้นหาอะไรวะ ดูวิดีโอ นะครับ มันให้หาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมมา find hiding หาของ item อันนี้ item นะครับอันนี้ ครับ pattern อี เอ็กซ์ พี อาจจะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นหรือเปล่าในในถ้าถ้าถ้าดู โฆษณาอะไรอย่างเงี้ย นะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจคืออะไร อ๋อมันพวกสอนต่างๆนะครับผมใครไม่เข้าใจอะไรก็มาดูตรงนี้ได้นะครับผมนะ เออก็ไปแปลเอานะครับ อันสุดท้ายเมื่อกี้น่าจะเป็นตอบคำถามหรือเปล่านะครับผมหรือแบบสอบถามอะไรนี่แหละ นะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมก็ ใครชอบแนวแนวนี้เนี่ยอันนี้ก็คือไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเขาขึ้นมาเลยว่าเป็น JRPG MasterPiece นะครับผมนะสุดยอดกันเลยทีเดียว นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ Octopath Traveler นะครับผมใช่ไหมเออใช่แหละนะครับผมก็วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับไปละ